เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ แน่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 
แหกหมาน
นี่ โดนแล้วฮะโดนแล้วฮะตัวหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มสวยๆครับ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะพาไปใส่บ่วงหนูครับเพื่อนๆไปหากินซะหน่อยหลังจากฝนตกมาสองสามวันไม่ได้ออกไปไหนเลยครับเพื่อนๆนี่ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับเซียนใจเราก็จัดไปแล้วครับบ่วงหนูครับ นี่ก็ประมาณร้อยกว่าเลยนะเพื่อนๆไปครับ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับแล้วก็เพื่อนๆลุ้นกันครับว่าจะได้สักกี่ตัวครับเพื่อนๆไปเลยครับผม หลังจากเก็บอุปกรณ์เช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมพร้อมครับน้ำนงน้ำดื่มอะไรมีดอะไรก็ เตรียมพร้อมครับแต่ไม่ได้ไปค้างคืนนะครับเพื่อนๆไปเช้าไปตอนเย็นนะครับกลับช่วงหัวค่ำๆนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยไป กู้ไปเยี่ยมใหม่นะครับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศ ในรถนะครับการเดินทางไปครับวันนี้นั่งรถกระบะนะครับปกตินั่งอีแท็กครับรถแท็กๆไปครับ ก็ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพา ไปชมบรรยากาศทุ่งท้องนานะครับฟ้าหลังฝนนะครับสีสวยเลยนะครับเพื่อนๆไปเลยครับผม
ก็ มาถึงเป้าหมายแล้วครับผม นี่นะครับ ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับฝนไม่ตกครับแดดออกแรงครับวันนี้ ตกติดต่อกันมาสองวันสามวันนะครับ ข้าวก็ เขียวสวยมากเลยครับ โอเคครับ ไปลุ้นกันครับเพื่อนๆว่าจะได้กันหรือเปล่า
พอมาถึงเราก็แยกย้ายหาที่ใส่บ่วงกันครับเพื่อนๆแบ่งกันไปคนละสายคนละคันนะครับเพราะว่า เพื่อ กระจายความเสี่ยงครับว่าตรงไหนได้ไม่ได้นะครับ
รอยขุดใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ กอไผ่ครับ ไปดูกันครับเพื่อนๆ โอ้โหเจอรอยใหม่ครับเพื่อนๆ ดูครับรอยขุดไว้เต็มเลยครับ เดี๋ยวนี้ เซียนชัยจะโชว์ฝีมือนะครับรอลุ้นนะครับเพื่อนๆ
ที่หมาหรือบ่หมา
ก็ช่วงฤดูกาลนี่ครับเพื่อนๆ ถ้ามีเปลือกหอยเปลือกปูอยู่นี้นะครับ แสดงว่าหนูมีตัวนะครับแถวนี้เพราะว่ามันจะคาบขึ้นมากินอยู่ข้างบนนะครับนี่ครับรอย รอย แคะนะครับ เต็มเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับรอยขุดไว้นะ ไปครับเพื่อนๆ
มันสำปะหลังนะครับ
มันขึ้นมาคุยนะครับดูนะครับ ไปครับเพื่อนๆไปลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหม
สวัสดีครับ บ่วงครับ พรานเดินบอกว่าเอาแล้วครับเดินเถอะ โอ
เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ
้
เอาเรื่องครับ นี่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  ป่าเขาก็มุนเบิดมึงเห็นจังสิเนี่ย
นี่ครับ ไซส์กำลังพอดีครับ โน่นครับ เสียนดูงก็โดนครับ แต่อยู่ไกลกันถ่ายไม่ได้ครับ
อ่าวันนี้เราก็มาหานะครับ นี่นะฮะ โดนแล้วโดนแล้วฮะตัวหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มสวยๆครับ
ไม้ของเซียนดง ได้ไปตัวหนึ่งเซียนเดือนได้ไปตัวหนึ่งครับ ของเซียนเดือนเหลืออยู่เยอะอยู่ครับหลายไม้อยู่ รอลุ้นครับ ใส่บ่วงไว้ หนูเหยียบหลายหลังครับ โอ้โดนแล้วครับ โดนตัวเล็ก หนูกำลังดื้อๆมาเลย พรานเดินบอกว่าเดินเหยียบบ่วงเยอะเลยครับ ไปครับลุ้นกันต่อต่อไปครับ
นี่ก็ผลงานของเราครับเพื่อนๆได้มาสามตัวครับเช้านี้ ก็ตัวยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่มันชอบไปกัดข้าวครับเพื่อนๆกัดต้นข้าวล้มทิ้งหมดเลยครับ เราต้องกำจัดออกมาเอามาทำกับข้าวครับเพื่อนๆดู สดๆเลยครับ
สามแต้มครับ
ยังดิ้นอยู่เลยครับยังไม่ อันนี้เลยครับเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปทำอะไร เพื่อไม่พลาดนะครับขอบขอบคุณมากเลยครับ